สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้นะฮะเรามาเที่ยวนะครับ แม่น้ำเสียวนะครับ อยู่ที่บ้านสองชั้นตำบลกองอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ดูครับดูธรรมชาติอันที่สวยงามมีแต่ป่าไม้นะครับ ทุ่งกุลาเราไม่ร้องไห้แล้วครับ เพราะว่ามีน้ำมีป่า มีนา มีข้าวนะครับ ข้าวนั้นปลูกโดยเกษตรอินทรีย์ทั้งนั้นเลยครับ ไม่มีสารเคมีแม้แต่นิดเดียวครับ confirm ได้นะครับ อาจจะมือสั่นไปหน่อยนะครับ ช่างภาพเราเป็นช่างภาพมาใหม่นะครับ ผมในฐานะ TopAhmet หนุ่มทุ่งราเมธาธนมูลนะครับพาท่านชมในวิวสวยงามของแม่น้ำเสียวนะครับ ที่จะไหลลงมูลในปีนี้นะครับ บางท่านอาจจะเคยมาบางท่านอาจจะไม่เคยมา ผมก็ไม่ทราบนะครับ แต่วันนี้ผมได้พาท่านมานำเที่ยวณที่นี้แห่งแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นที่ของทุ่งกุลาร้องไห้นะครับ เมื่อพาวประมาณ 100 กว่าปีก่อนนะครับ ตรงนี้ไม่มีข้าวไม่มีอะไรนะครับ เป็นทุ่งนาที่แห้งแล้ง ไม่มีแม้แต่ต้นมะพร้าวไม่มีแม้แต่ต้นไม้นะครับ มองโร่งหากันครับ กล่องตกเด้อกล่องตกเด้อ นะครับ มองก้มหากันด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับ ผมก็รู้สึกจะดีใจมากนะครับ ที่ได้มาพัฒนาชุมชนของเรานะครับ โดยการที่เป็นผู้บริโภคครับ ถ้าไม่มีผู้บริโภคนะครับ ข้าวก็ไม่ได้ขายครับ ดังนั้นผมต้องกินข้าวเยอะๆครับ ข้าวหอมมะลินะครับ อาจจะมีทั้งกินนะฮะโดยบ้านผมเลี้ยงไก่นะครับ ผมก็ซื้อข้าวเปลือกหอมมะลินี่แหละครับหว่านให้ไก่ทุกวัน นะครับ อาทิตย์หนึ่งก็ประมาณสอบหนึ่งนะครับ สอบหนึ่งเป็นเงินหลายบาทนะท่านผู้ชม ผมต้องหว่านให้ไก่กินเล่นๆเนี่ย แล้วข้าวหอมมะลิด้วยนะ บางคนบอกว่าทำไมอาจารย์ไม่ซื้อข้าวที่มันเป็นข้าวถูกๆอะข้าวเสาไห้อะผมว่าไม่เอา เดี๋ยวประชาชนพี่น้องประชาชนผมไม่ได้ขายข้าวนะครับ เวลาช่วงนี้ก็จะเป็นข้าวกำลังโตเขียวสวยงามครับ เดี๋ยวจะมีภาพมุมสูงให้ชมด้วยนะครับ อาจจะมีนะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมครับ เชื่อไหมครับว่าทางไปนาของเรานะครับ เป็นทางที่ราดด้วยยางนะครับ ดูครับถนนลาดยางครับดูไม่มีหลุมไม่มีบ่อนะครับ นี่คืองบประมาณของภาษีประชาชนประเทศไทยได้พัฒนานะครับ เป็นถนนที่พัฒนามานะครับ ถ่ายมาทางนี้ด้วยลูก นะครับขอบคุณภาษีรัฐบาลนะครับ ที่ช่วยดูแลทางให้กับทางทุ่งกุลาของเรานะครับ ทางไปนาพวกผมที่อัดคอนกรีตอย่างดีนะครับ นั่งรถนี่ไม่มีหัวควยนะครับควยไปควยมาไม่มีนะครับท่านผู้ชม นะฮะเดี๋ยวต่อไปนี้เราจะพาไปหว่านแหหาปลานะครับ ในน้ำมีปลาในนามีข้าว ในกระเช้ามีของฝากมีปลาสุกแห้ง มีแรงที่ต้องกินM100นะครับท่านผู้ชม นะฮะ ท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมผมพูดไปเรื่อยๆมั่วๆใช่ครับผมไม่มีสคริปต์นะฮะแม่น้ำนี้นะฮะชื่อแม่น้ำเสียวนะครับสอเอีย โอสอเอีย วอเสียวนะครับ ภาษาไทยถ้าไม่ผิดนะครับท่านผู้ชมเป็นแม่น้ำเสียวสั่งชื่อนี้ไม่ใช่แม่เสียวเสียวกันไม่ใช่นะครับ เป็นรดน้ำเสียวนะครับ เป็นต้นไม้เสียวนะครับ ที่เกิดในต้นแม่น้ำนะฮะท่านอาจจะมองเห็นบ้างไม่เห็นบ้างเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ เป็นต้นเสียว ดังนั้นประชาชนพี่น้องในที่นี่เขาเลยเรียกว่าแม่น้ำเสียวนะครับ มีแต่ต้นเสียว เพราะว่ามันจะมีเกาะกลางที่เป็นเสียวทั้งต้นนะท่านผู้ชมนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวไงผมต้องลาจากตอนนี้ไปก่อนนะครับ เราจะเข้าหมู่บ้านแล้วขอบคุณครับ